สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน คราวนี้เราจะมาพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ สามสิบสอง ในเทศกาลธรรมดานะครับ รายการนี้เป็นรายการที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือพี่น้องทุกท่านที่จะไปวัดวันอาทิตย์ แล้วก็จะได้ยินได้ฟังบทพระคัมภีร์ทั้งสามบทนะครับ เราจะพิจารณากันก่อนว่าบทพระคัมภีร์ทั้งสามบทเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร เพราะว่าบางทีเราไปวัด บางทีอาจจะตั้งตัวไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทันในที่นี้มีความหมายว่าสมาธิเราอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ผู้อ่านพระคัมภีร์ขึ้นไปบนพระแท่นอ่านแล้วพออ่านจบแล้วเราจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร หรือแม้สมาธิเราพร้อมแต่ว่าก็เป็นเรื่องยากเพราะว่า พระคัมภีร์เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวเนื่องกับภูมิศาสตร์ ซึ่งบางทีเรานึกภาพไม่ออกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตรงที่ไหนในโลก หรือว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นห่างจากเรากี่ปี เพราะฉะนั้น รายการนี้ก็เลยมีไว้เพื่อช่วยเหลือว่าเดี๋ยวเราไปวัดเราได้ยินบทอ่านทั้งสามบทในมิสซาวันอาทิตย์ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะประติดประต่อ สามารถจับความคิดหลักได้ว่าบทอ่านทั้งสามบทเนี่ยพูดเรื่องอะไร แต่ก่อนจะไปสู่บทอ่านทั้งสามบทก็ต้องบอกกันก่อนว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามสิบสองเทศกาลธรรมดา ปีพิธีกรรมของศาสนาคริสต์มีด้วยกันทั้งหมดสามสิบสี่สัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามสิบสอง โอ้นี่ใกล้จะสิ้นปีพิธีกรรมแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาถึงสัปดาห์ที่สามสิบสี่สัปดาห์สุดท้าย ของปีพิธีกรรม จะเป็นวันสมโภชพระคริสต์กษัตริย์แห่งสากลจักรวาล อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามสิบสองก็ใกล้เคียงมากนะครับ สัปดาห์หน้าเป็นสามสิบสามแล้วก็ไปถึงวันสมโภชสุดท้ายของปีก็คือวันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล แล้วเราก็จบปีพิธีกรรมแล้วนะครับ ปีพิธีกรรมมาถึงสัปดาห์ที่สามสิบสองอาทิตย์นี้ จึงพูดถึงเรื่องให้เราคิดถึงวันหนึ่งที่โลกนี้จะต้องจบลง คราวนี้เราก็ค่อยๆมาพิจารณาบทอ่านว่าทั้งสามบทนะครับทำยังไงเขาถึงนำเราไปสู่ความคิดเกี่ยวกับเรื่องว่าโลกนี้จะจบลง เราก็ต้องเอามาผนวกกับเดือนนี้ด้วยนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนคริสตังเรายกถวายเดือนนี้ให้คริสตังทั้งหมดเนี่ยระลึกถึงวิญญาณผู้ล่วงลับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเราก็สมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับ คิดถึงคนตายไปแล้วที่เขาชนะแล้วก็อยู่บนสวรรค์ วันที่สองเราก็สวดภาวนาอุทิศแก่คนตายทุกคนนะครับวิญญาณในไฟชำระแล้วก็วิญญาณที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จัก และตลอดทั้งเดือนเราก็ยังสวดภาวนาอุทิศแก่วิญญาณผู้ล่วงลับ ถ้าเราเอาความคิดเหล่านี้มาผสมกันเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่เราสวดภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ ทั้งผู้ล่วงลับที่อยู่บนสวรรค์ แล้วก็ผู้ล่วงลับที่อยู่ในไฟชำระผู้ล่วงลับอยู่บนสวรรค์เราสวดขอเขาให้เขาวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเรา ส่วนบรรดาวิญญาณที่ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ก็ สวดภาวนาใช้โทษบาปให้เขา เอามาผสมกับอะไรครับเอามาผสมกับความคิดว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามสิบสองเทศกาลธรรมดา แล้วก็กำลังจะจบปีพิธีกรรมแล้วบทอ่านก็ยังนำเราไปสู่ว่าลูกต้องเตรียมตัวดีๆนะลูกต้องคิดดีๆเพราะว่าเรามาถึงบั้นปลายแล้ว บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จึงนำมาจากหนังสือ มัคคบีฉบับที่สอง หนังสือมัคคบีเป็นหนังสืออะไรครับหนังสือมัคคบีก็มีด้วยกันสองเล่มนะครับนะที่มีด้วยกันสองเล่มเนี่ยก็เพราะว่า หนังสือเหล่านี้เขียนก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้ สมัยที่เขาเขียนหนังสือน่ะเขาไม่มีกระดาษ แล้วเขาเขียนบนแผ่นหนังคือเขาฆ่าสัตว์แล้วก็ถลกหนังแล้วเอาหนังเนี่ยมาเขียนตัวอักษรลงไป เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาเขาเขียนเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นหนังสือม้วนนะครับเอ่อเป็นแผ่นหนังยาวๆนะครับเย็บหนังติดกันยาวๆแล้วก็ม้วนฝั่งหนึ่งนะครับมีแกนกลางทั้งสองฝั่งนะครับเวลาจะอ่านก็คลี่แกนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ม้วนเก็บเข้าไปหนังสือม้วนที่ทำด้วยแผ่นหนังแบบนี้มันมีน้ำหนักมากเราไม่สามารถจะถืออ่านได้ถ้าหากสมมติว่าเนื้อหามากเขาจึงทำเป็นฉบับที่หนึ่งกับฉบับที่สอง พอเราพูดว่าหนังสือมัคคบีฉบับที่หนึ่งกับฉบับที่สองก็หมายถึงเป็นหนังสือเล่มเดียวกันเพียงแต่สมัยโบราณเขาต้องเขียนบนแผ่นหนังต้องทำเป็นหนังสือม้วนสองม้วนนะครับแล้วหนังสือม้วนมีลักษณะยังไงก็มีลักษณะที่มีแกนกลางแล้วก็ม้วนม้วนเหมือนเอ่อเวลาอ่านนะครับก็คลี่ฝั่งหนึ่งออกอีกฝั่งหนึ่งก็ม้วนเก็บเข้าไป ในเมื่อเรารู้ลักษณะของหนังสือยูดาห์มัคคบีว่าเป็นหนังสือที่เขียนในพันธสัญญาเดิมคือก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมานะครับ แล้วเรื่องราวที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าในหนังสือยูดาห์มัคคบีเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของประชากรของพระเป็นเจ้าคือประชากรชาวอิสราเอลที่ถือว่าเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าเนี่ย ถูกอาณาจักรกรีกครอบครอง ที่จริงอาณาจักรกรีกก็ตีไปทั่วโลกนะครับนะอาณาจักรกรีกนี่รุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ อยู่ช่วงไหนล่ะครับห่างจากเราแค่ไหนอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าบางทีสมาธิเราน้อยเรายังไม่ทันจะรู้เลยว่าเรื่องนี้อยู่ห่างจากเรากี่ปี อาณาจักรกรีก มาปกครองโลก ตีอาณาจักรต่างๆแผ่ อาณาเขตของบ้านเมืองของเขาไปทั่วโลกตีดินแดนต่างๆไปเนี่ยเขา รุ่งเรืองอยู่ในสมัยก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาประมาณสามร้อยปี ก็เรียกได้ว่าสามร้อยก่อนคริสตศักราชนะครับปีสามร้อยก่อนคริสตศักราชในยุคนั้นกรีกก็ตีดินแดนไปทั่วโลกแล้วก็ดินแดนยูเดียนะครับซึ่งเป็น ประชากรของพระเป็นเจ้าก็ถูกอาณาจักรกรีกมาครอบครอง กษัตริย์ของกรีกคนหนึ่งชื่อกษัตริย์อันติโอกุสนะครับเป็นคนที่ก็มีความโหดร้ายเวลาเขา ตีได้แล้วเนี่ยเขาก็เบียดเบียนศาสนานะครับเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งที่เราไปวัดฟังในวันนี้ก็จะเล่าเรื่อง แม่คนหนึ่งมีลูกเจ็ดคน แล้ว ลูกของเขาทั้งเจ็ดคนเนี่ยถูกนำมาอยู่ต่อหน้าพระมหากษัตริย์กรีก แล้วก็ถูกบังคับให้กินเนื้อหมูกินเนื้อหมูแปลว่าอะไรกินเนื้อหมูก็แปลว่า ให้เขาเนี่ย ฝ่าฝืนกฎบัญญัติของศาสนาทำสิ่งที่เราเรียกว่าทุราจารทุราจารศาสนาเพราะฉะนั้นบัญญัติบอกว่าอย่ากินเนื้อหมูนะครับชาวยิวเขามีธรรมเนียมว่ามีธรรมบัญญัติว่าห้ามกินเนื้อหมูแต่ชาวกรีกพอมาปกครองเขาแล้วเนี่ยก็รังแกเขา เราอาจจะเห็นว่าการกินเนื้อหมูมันจะเป็นอะไร มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เห็นสำคัญอะไรเลย แต่สำหรับคนที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าการฝ่าฝืนพระบัญญัติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจมันเหมือนว่าเราเนี่ยต้อง ต้องต้องทรยศต่อความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นการกินเนื้อหมูในสายตาของคนปัจจุบันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเล็กน้อยไม่สำคัญอะไรแต่สำหรับคนที่มีความเชื่อแล้วการฝ่าฝืนอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเอาเขามาล้อ เอาเขามาล้อเลียนแล้วก็ดูถูกดูแคลนเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวด เราจึงเห็นว่าวันนี้เราไปฟังบทอ่านที่หนึ่งฉากแรกเนี่ยเขาให้แม่คนหนึ่งเนี่ยจับตัวแม่มานะครับแล้วก็จับตัว ลูกของผู้หญิงคนนี้เจ็ดคนแล้วก็บอกให้ลูกเขาเนี่ยกินเนื้อหมู แลบลิ้นออกมาถ้าไม่กินเนี่ยก็จะฆ่าให้ตายนะครับจะฆ่าให้ตายปรากฏว่าเรื่องที่เราได้ฟังในวันนี้เป็นวีรกรรมของลูกๆของผู้หญิงคนนี้ทุกคนก็คือว่าเขาไม่ยอมกินเนื้อหมูเขายอมพลีชีวิตตายดีกว่าที่จะละเมิดธรรมบัญญัติ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคำพูดของลูกๆเขานี่สิครับสำคัญ คำพูดของลูกเขาที่อยู่ในบทอ่านที่หนึ่งที่เราจะได้ฟังในวันนี้มีความไพเราะนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเรามาฟัง คำพูดของลูกทั้งเจ็ดคนของผู้หญิงคนนี้กันนะครับ ในช่วงนี้เราจะมาพิจารณาคำพูดของลูกทั้งเจ็ดคนของหญิงคนนั้นที่ถูกรังแกฝ่ายจิตใจ ถูกเบียดเบียนศาสนาบังคับให้กินเนื้อหมูนะครับ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมารดาและบุตรเจ็ดคนถูกจับกุมกษัตริย์ทรงพยายามบังคับเขาให้กินเนื้อหมูซึ่งธรรมบัญญัติห้ามกินโดยใช้แส้เฆี่ยนตีทรมาน บุตรคนหนึ่งพูดแทนพี่น้องว่าพระองค์ทรงซักถามพวกเรานี้หวังจะทราบอะไรเล่าเราพร้อมจะตายดีกว่าจะละเมิดธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษ เมื่อใกล้จะตายเขาพูดว่าพระองค์ทรงโหดร้ายทรงทำลายชีวิตปัจจุบันของพวกเราได้แต่พระเจ้ากษัตริย์จอมจักรวาลจะทรงบันดาลให้เรากลับคืนชีพมีชีวิตตลอดไปเพราะเราได้ตายเพื่อธรรมบัญญัติของพระองค์ ต่อจากนั้นคนที่สามก็ถูกทรมานแสดงว่าคำพูดเมื่อกี้เป็นคำพูดของลูกคนที่สองนะครับก็ไล่มา เรื่องยูดาห์มัคคบีก็เล่าว่าลูกของเขาเจ็ดคนเนี่ยยอมตายทุกคนนะครับพอมาถึงคนที่สาม เมื่อถูกสั่งเขาก็แลบลิ้นคือว่าการจะกินเนื้อหมูเนี่ยจะต้องจะต้องอ้าปากแล้วก็ แลบลิ้น เอาลิ้นเนี่ยแตะเนื้อหมูถึงจะรอดใช่ไหมครับลูกเขาก็ทำท่าทำท่าว่าเมื่อถูกสั่งเขาก็แลบลิ้นและยื่นมือออกมาอย่างกล้าหาญแล้วพูดอย่างภาคภูมิใจว่า พระเจ้าประทานอวัยวะเหล่านี้ให้ข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมจะสละอวัยวะเหล่านี้เพราะเห็นแก่ธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้รับอวัยวะเหล่านี้คืนมาอีกครั้งหนึ่ง การแลบลิ้นหมายถึงอะไรครับการแลบลิ้นหมายถึงว่าลูกคนเนี้ยเขายินดียินดีให้ตัดลิ้นเขาดีกว่าที่เขาจะ ใช้ลิ้นแตะต้องเนื้อหมู ยื่นมือออกมาให้ตัดมือเขาดีกว่าที่จะเอามือเนี่ยไปหยิบเนื้อหมูมากิน เพราะฉะนั้นลูกคนนี้จึงยื่นมือออกมาแล้วก็แลบลิ้นออกมาแล้วก็กลับบอกว่า ข้าพเจ้ายอมเสียสละอวัยวะเหล่านี้เพราะเดี๋ยวพระเป็นเจ้าบนสวรรค์จะคืนข้าพเจ้า พี่น้องลองสังเกตดูนะครับ ชาวยิวจริงๆแล้วเขาไม่มีความคิดเรื่องชีวิตหน้า เขาเองเขาไม่เข้าใจเรื่องชีวิตหน้าเขาคิดว่าคนไหนเป็นคนดีพระเป็นเจ้าต้องอวยพรเขาตั้งแต่ในโลกนี้ ให้เขาเป็นคนที่ร่ำรวยอายุยืนหรือว่ามีลูกหลานมากแต่ปรากฏว่า หนังสือยูดาห์มัคคบีเล่มนี้แปลกครับเขาเริ่มมีความคิดถึงชีวิตหน้าคำพูดของเด็กก็คือลูกของหญิงคนนี้ซึ่งเจ็ดคนเขาพูดถึงว่า พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์จะประทานอวัยวะเหล่านี้คืนแก่เราเมื่อเรายอมเสียสละ ก็แสดงว่าหนังสือยูดาห์มัคคบีเนี่ยเขาเขียนขึ้นในสมัยที่ใกล้ใกล้เคียงพระเยซูเจ้ามากคือความคิดชาวยิวเริ่มเริ่มจะเข้าใจว่ามันควรจะต้องมีชีวิตหน้าแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ยังไม่ชัดเจน ยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ชัดเจนกว่านี้คือหนังสือปรีชาญาณแต่ก็ ไม่ไม่ชัดจนกระทั่งพระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้แล้วพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วกลับคืนชีพแล้วพระเยซูเจ้าทรงสอนเราว่ามีชีวิตหน้านั่นนะครับชัดเจนที่สุด เรามาดูบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้อีกเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ลูกคนที่ สามได้กล่าวว่าพระเป็นเจ้าจะทรงคืนอวัยวะเหล่านี้แก่เขาแล้วนะครับ กษัตริย์ทรงประหลาดพระทัย เช่นเดียวกับข้าราชบริพารที่หนุ่มคนนี้มีความกล้าหาญจนไม่หวั่นไหวต่อการทรมานใดๆกษัตริย์และข้าราชบริพารแปลกใจมากในความที่มีจิตใจกล้าหาญเขาซื่อสัตย์ต่อธรรมบัญญัติแล้วก็หนังสือยูดาห์มัคคบีก็ต้องการจะบอกว่า กษัตริย์ของกรีกเนี่ยข่มเหงน้ำใจ เราจึงเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับการที่เรา ทำร้ายจิตใจกันเนี่ยไม่ได้บางทีไม่จำเป็นต้องทำร้ายเอา แส้มาเฆี่ยนเอาไม้มาตีเอาอาวุธมาทำร้ายแต่การทำร้ายใจก็คือ ไม่ให้เรามีอิสระในความเชื่อเนี่ยก็เป็นการทำร้ายจิตใจ แต่กษัตริย์และข้าราชบริพารเนี่ยแปลกใจในหัวใจของเด็กทั้งเจ็ดคนนี้นะครับ เมื่อเขาตายแล้วน้องชายคนที่สี่ก็ถูกทรมานเช่นเดียวกัน เมื่อใกล้จะตายคราวนี้เป็นน้องคนที่สี่แล้วนะครับ เขาพูดว่าตายด้วยน้ำมือมนุษย์เป็นสิ่งสวยงามเมื่อมีความหวังว่าพระเจ้าจะประทานชีวิตให้อีก แต่พระองค์ข้าแต่พระราชาพระองค์จะไม่มีวันได้กลับคืนพระชนมชีพอีกเลย ลูกคนที่สี่กลับพูดประโยคที่ที่เด็ดเดี่ยวกับลูกคนที่สามลูกคนที่สามบอกพระเป็นเจ้าจะคืนอวัยวะเหล่านี้ให้แต่ลูกคนที่สี่บอกว่า ตายด้วยน้ำมือมนุษย์แบบนี้เป็นสิ่งสวยงามแบบไหนแบบที่เรามีความเชื่อในพระโอ้โหนี่เป็นคำพูดที่เด็ดขาดมากเลยนะครับบอกแล้วว่าเนื้อหาเนี่ยเรารู้แล้วแต่ว่าเราต้องมาอ่านคำพูดของของเขาที่เขียนลงเป็นพระคัมภีร์นะครับตายด้วยเนื้อมือมนุษย์เป็นสิ่งสวยงาม ตายด้วยเนื้อมือมนุษย์แบบไหนแบบที่เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเราไม่ทรยศต่อความเชื่อของเรา แล้ว เด็กคนนี้กลับบอกว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อมีหวังว่าพระเจ้าจะประทานชีวิตให้อีก เราจึงเห็นได้ว่าโอ้ เพราะฉะนั้นการที่บทอ่านที่หนึ่งนำมาอ่านในวันนี้เขาต้องการจะชี้ให้เราเห็นอะไรครับต้องการจะชี้ให้เราเห็นว่า มีชีวิตหน้า เพราะฉะนั้นความคิดหลักที่พ่อบอกว่าวันนี้เราต้องคิดว่าวันหนึ่งชีวิตในโลกนี้จะจบลงเนี่ย ก็ไม่ได้จบแบบไร้จุดหมายปลายทาง นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เวลาเขาเรียนฟิสิกส์ไปมากๆเนี่ยเขาอาศัยวิชาฟิสิกส์เนี่ยเป็นเส้นทางที่ทำให้เขารู้จักพระเป็นเจ้าแล้วก็พูดคำหนึ่งครับก็พูดว่าจักรวาลเนี่ย พระเป็นเจ้าทรงไม่ ไม่สามารถจะทอดลูกเต๋าได้ หมายความว่าพระเป็นเจ้าไม่สามารถจะทำกับจักรวาลแบบว่าตามมีตามเกิด ไร้ทิศทางหรือว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญดับไปโดยบังเอิญแต่ว่าพระองค์ทรงมีเส้นทางแน่นอนให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนี่ขนาดนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆในโลกนะครับเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขายังพูดว่าพระเป็นเจ้าไม่ทรงทอดลูกเต๋าในการที่ดูแลจักรวาลเช่นกัน และนี่เรากำลังจะพูดถึงว่าบทอ่านที่หนึ่งทำให้เราเห็นว่ามีชีวิตหน้า เด็กเจ็ดคนที่เป็นลูกของแม่คนนี้แล้วแม่ของเขาก็เห็นลูกตายต่อหน้าต่อตาแล้วลูกของเขาก็ไม่ยอมฝ่าฝืนธรรมบัญญัติแต่คำพูดของลูกของเขาสำคัญกว่าก็คือลูกของเขาพูดว่ามีชีวิตหน้าพระเป็นเจ้าจะคืนอวัยวะให้แก่เราแล้วก็การตายด้วยน้ำมือมนุษย์แบบนี้เป็นสิ่งสวยงามแบบไหนครับแบบที่เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานชีวิตให้แต่ลูกคนที่สี่คนสุดท้ายยังพูดต่อไปว่าแต่พระองค์พระมหากษัตริย์กรีกที่เบียดเบียนเนี่ย พระองค์จะไม่มีวันได้กลับคืนพระชนชีพอีกเลยเขายังพูดถึงชีวิตหน้าแต่ชีวิตของการที่เราไม่เชื่อถึงพระเป็นเจ้าเนี่ย เราจะไม่มีชีวิตหน้าอีกเลยเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามนะครับ ในเมื่อเราได้ฟังหนังสือมัคคบีฉบับที่สองแล้วได้ยินได้ฟังความกล้าหาญของลูกทั้งเจ็ดคนแล้วก็เช้านี้เราไปวัดเราก็จะได้ยินได้ฟังนะครับในเช้าวันอาทิตย์พี่น้องไปวัดกันก็จะได้ฟังบทอ่านบทนี้เป็นบทแรกเนี่ย ก็แสดงว่าเด็กหนุ่มเหล่านี้เมื่อเขามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ยเขาเชื่อถึงชีวิตหน้า ว่ามีจริงและเมื่อถึงเชื่อถึงชีวิตหน้าเนี่ยก็เป็นคนที่มีความหวัง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยทรงให้คำจำกัดความความหวังเนี่ยดีมากเลยครับพระองค์บอกว่าความหวังเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดสวยๆหรือว่าเป็นคำพูดของพวกที่ มองโลกในแง่ดีปลอบใจตัวเองไปวันๆว่ามีความหวังมีความหวัง แต่คริสตชนที่มีความหวังจะต้องดำเนินชีวิตความหวังแสดงออกมาภายนอก เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่ง สตรีคนหนึ่งที่เขาตั้งครรภ์ พอสตรีคนหนึ่งเขาตั้งครรภ์เขาก็ยังคงเป็นสตรีอยู่นั่นแหละครับ แต่เขาเป็นมากกว่านั้นเขาเป็นแม่ แล้วพอเขาเป็นแม่แล้วต่อไปนี้เขาดำเนินชีวิตทุกวันเนี่ยเขาแสดงออกถึงความหวังหวังหวังว่าวันหนึ่งลูกเขาจะออกมาแล้วก็หวังต่อไปว่าเขาจะได้เลี้ยงดูลูกอุ้มลูกกอดลูกแล้วเขาแสดงยังไงครับทุกวันเขาก็วนเวียนไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเด็กๆไปที่ร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงลูกไปซื้อขวดนมไปซื้อเตียงเด็กๆแล้วก็ไปมองดูว่าเดี๋ยวลูกเขาออกมาเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงจะมาซื้อเสื้อตัวนี้นะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะซื้อเสื้อตัวนี้นะได้ไปเดินดูทุกวัน พระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์ทรง ยกตัวอย่างอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับบอกว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนมีความหวังเนี่ยเราจงดำเนินชีวิตความหวังออกมาเหมือนกับสตรีที่กำลังจะเป็นแม่เขามีความหวัง แล้วเราเห็นได้เลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากำลังจะเป็นแม่เนี่ยเขามีความหวังแล้วก็ตื่นเต้นกับความหวังนี้ทุกวันเขาไม่เคยเฉยๆกับความหวังนี้เขามีความหวังว่าเดี๋ยวลูกน้อยเขาจะออกมาแล้วทุกวันเขาออกไปทำงานหรือว่าเขาออกไปใช้ชีวิตเขาก็คิดกระวนกระวายกังวลอยู่กับเรื่องลูกของเขาสารวนอยู่กับเรื่องลูกของเขาไม่ใช่กังวลแบบ เครียดแต่ว่าเขาสารวนคิดถึงว่าลูกจะออกมาหน้าตายังไงคิดถึงว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเลี้ยงลูกยังไงแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เลี้ยงลูกยังไงทำไมเราเป็นคริสตังเรามีความหวังเราไม่ดำเนินชีวิตทุกวันออกไปดำเนินชีวิตแล้วแสดงออกแบบแบบคนมีความหวังจริงๆอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขามีลูกแล้วครับ ในช่วงนี้มาถึงช่วงที่สามแล้วนะครับเราเพิ่งจะได้ยินบทอ่านที่หนึ่งหนังสือ มัคคบีนะครับแล้วก็เล่าถึงเรื่องแม่แล้วก็ลูกเจ็ดคน แต่บทพระวรสารในวันนี้นะครับเป็นบทพระวรสารที่พระเยซูเจ้าทรงกล่าวถึงชีวิตหน้านะครับเป็นบทที่มีคนมาถามพระเยซูเจ้าว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นก็คือว่ามีชายคนหนึ่งเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ตายไปตามธรรมเนียมชาวยิวเขาก็ สามารถที่จะ รับเอา ชายคนที่สองเอาใหม่อีกทีนะ เอาตรงที่ว่าพ่อจะเข้าตรงที่ว่า เราเราเพิ่งได้ยินบท บทอ่านที่หนึ่งบทอ่านเดียวนะครับบทพระวรสารในวันนี้แล้วกันนะอ่าโอเค <coughs> ส่วนบทพระวรสารในวันนี้ได้พระเยซูเจ้าทรงทรงพูดถึงชีวิตหน้านะครับ เราไปวัดในวันนี้เรานำบทอ่านบทพระวรสารของนักบุญลูกานะครับแล้วเขาตัดตอนมาแต่จริงๆตอนเต็มๆเนี่ยเป็นตอนที่ มีชาวยิวจะมาจับผิดพระเยซูเจ้าคือเขาเล่าว่าชายคนหนึ่งแต่งงานกับผู้หญิง แล้วชายคนนี้เขาก็ ตายไป ธรรมเนียมชาวยิวเมื่อผู้ชายคนนั้นตายเนี่ย คนที่เป็นพี่น้องสามารถจะรับผู้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยาต่อได้นะครับนะถ้าตกลงปรงใจกันปรากฏว่าคนที่ผู้ชายคนที่สองซึ่งเป็นน้องชายก็รับมาแล้วผู้ชายคนนี้ก็ตายไป แล้วน้องคนที่สามก็รับผู้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยาแล้วก็ตายไปแล้วก็ก็เล่าว่าอย่างเนี้ยตายเป็นจนกระทั่งครบเจ็ดคน ผู้ชายตายครบเจ็ดคนแล้วเขาถามพระเยซูเจ้าว่าถ้าหากพระองค์พูดถึงเรื่องชีวิตหน้าเนี่ย เรามีการกลับคืนชีพอะ เวลาตายไปเมืองสวรรค์แล้วผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาของใครในพี่น้องเจ็ดคนนี้ เราเลยเอาบทอ่านที่หนึ่งมาเชื่อมกับบทพระวรสารก็พอจะเชื่อมได้นะครับเพราะว่าบทอ่านที่หนึ่งเนี่ยลูกเจ็ดคน คราวนี้ คนที่มาจับผิดพระเยซูเจ้าทรงยกตัวอย่างพี่น้องเจ็ดคน คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเขาใช้เลขเจ็ดแต่ว่าบทอ่านที่หนึ่งนั้น ลูกเจ็ดคน ยอมตาย กินเนื้อหมูเพราะเชื่อว่ามีชีวิตหน้าที่พระเป็นเจ้าจะคืนอวัยวะแล้วก็พระเป็นเจ้าจะทรง คืนชีวิตใหม่ให้มีการกลับคืนชีพ แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อเขาถามพระเยซูเจ้าก็เป็นคำถามที่ในสังคมชาวยิวเนี่ยแสดงว่าเขาไม่เชื่อถึงชีวิตหน้าแล้วพอพระเยซูเจ้ามาพูดถึงชีวิตหน้าเขาก็เลยจงใจสร้างประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวถ้าอย่างนี้แล้วตกลงพี่น้องเจ็ดคนที่รับผู้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยารับไปเรื่อยจนกระทั่งคนที่เจ็ดตาย พอไปสวรรค์แล้วผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาของใคร พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าคนของโลกนี้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแต่คนที่จะบรรลุถึงโลกหน้าและจะกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายนั้นจะไม่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันอีกเพราะเขาจะไม่ตายอีกต่อไป เขาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์และจะเป็นบุตรของพระเจ้า คำตอบของพระเยซูเจ้านี้มีความหมายว่าเมื่อเราไปถึงโลกหน้าเนี่ยเราจะมีระเบียบแบบแผนแล้วก็มีกฎระเบียบอีกชุดหนึ่งไม่ใช่แบบที่ในโลกนี้ธรรมบัญญัติของโมเสสเขียนเอาไว้ว่าชายคนนี้รับผู้หญิงคนนี้ไปเป็นภรรยาแล้วก็มาเป็นภรรยากันในเป็นสามีภรรยากันในโลกแต่บนสวรรค์จะมีอีกสถานะหนึ่ง แน่นอน พี่น้องซึ่งแต่งงานกันมีความรักกันสามีภรรยาความรักของพี่น้องเป็นของดี สามีที่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาภรรยาที่ซื่อสัตย์ต่อสามีความรักของเราเนี่ย จะสืบเนื่องไปจนกระทั่งถึงชีวิตนิรันดรเป็นความรักที่สวยงามที่พระเป็นเจ้าทรงผูกเราไว้ด้วยศีลสมรสเวลาเราไปแต่งงานหน้าพระแท่นจะพบพระพักตร์พระเป็นเจ้าและต่อหน้าเพื่อนมนุษย์การแต่งงานของเราตามจารีตคาทอลิกเป็นการแต่งงานที่ถูกต้องความรักนี้จะยืนยาวไปจนถึงสวรรค์แต่กฎของโมเสสเนี่ย เป็นกฎซึ่งไม่สามารถจะเอาไปใช้ในเมืองสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นพอผู้ชายคนนั้น พี่น้องเจ็ดคนกับผู้หญิงคนนั้นที่แต่งงานกันเมื่อเขาสิ้นชีวิตจากโลกนี้ทั้งหมดแล้วแล้วเมื่อไปสวรรค์เราไม่ต้องเอาคำถามเนี้ยมาถามเพราะบนสวรรค์พระเป็นเจ้าจะให้เขามีอีกสภาพใหม่ ให้เขามีสภาพใหม่อีกสภาพหนึ่งแล้วในสภาพใหม่เนี่ยเขารักกันกับ ใครชีวิตของเขาก็จะมีความรักนั้นที่มั่นคงถาวรไปจนถึงเมืองสวรรค์แล้วถ้าหากว่าเรามีความรักอย่างนั้นจริงๆในใจ เราก็ไม่ต้องมาถามหรอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเดี๋ยวพระบิดาเจ้าก็จะจัดสรร กฎระเบียบอีกชุดหนึ่งไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงตอบคำถามคนที่มาจับผิดพระองค์เรื่องชีวิตหน้าว่าท่านเข้าใจผิดแล้วเพราะพระเป็นเจ้าเป็นพระของคนเป็น เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ตายไปแล้ว พอไปถึง เมืองสวรรค์พระเป็นเจ้าก็เป็นพระของคนเป็นพระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นพระของคนตายเพราะฉะนั้นผู้ตายแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในสภาพนี้เอาไปใช้กับพระเป็นเจ้าได้เขาจะมีสภาพเป็นเป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่พระเยซูเจ้าจึงทรงสรุปคำตอบของพระองค์บอกว่า โมเสสยืนยันแล้วว่าผู้ตายจะกลับคืนชีพในข้อความเรื่องพุ่มไม้ทำไมล่ะครับเพราะว่าโมเสสถามองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พุ่มไม้ลุกเป็นไฟแต่ไม่ไหม้พระเป็นเจ้าบอกว่าเราคือผู้เป็น พระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าของผู้เป็น เมื่อพูดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของผู้ตายแต่เป็นพระเจ้าของผู้เป็นเพราะทุกคนมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เพราะฉะนั้นคำตอบของพระเยซูเจ้าจึงบอกเราว่าอะไรนะครับที่เราอยู่ด้วยกันในโลกนี้แล้วก็มีกรอบมีระบบระเบียบพอเราไปถึงเมืองสวรรค์โลกหน้าเนี่ยกรอบเหล่านี้ใช้กับพระองค์ไม่ได้พระองค์เป็นพระของผู้เป็นพระองค์ทรงมีทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้ให้แม้กระทั่งความรักที่เรามีต่อกันฉันสามีภรรยาเมื่อเราไปถึงเมืองสวรรค์ ความรักนี้ยังคงถาวรมั่นคง อมตะแต่เราจะอยู่ในสภาพอีกสภาพหนึ่งซึ่งเมืองสวรรค์นั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าจะเป็นอย่างไรแต่ความรักที่เราบอกว่าเราได้รับการผูกไว้กับพระเป็นเจ้าแล้วจะคงอยู่ครับความรักนี่เป็นของดีขอท่านผู้ฟังนะครับไปวัดในวันนี้แล้วเราก็ไปฟังพระคัมภีร์แล้วขอให้เราวิงวอนขอพระเป็นเจ้าขอให้จิตใจของเราเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเมืองสวรรค์ มีความเชื่อเรื่องชีวิตหน้าสอนลูกๆเราทุกคนด้วยสวัสดีครับ